อย่ามาเว้าเซ้าซี้อยู่นี่หลาย
เอามา เอามา
มันบ่สมที่ได้อยากได้เงินเขาใด มึงสิไปทางใดก็ไปโลดนะเดี๋ยวนี้แหม
โอ้ย ลมหนาวสิมาแล้ว พอแต่เกี่ยวข้าวแล้วปุ๊บก็ลมหนาวมา โอ้ย โอ้โห ซอดสิแตกคือพาละกูกบหลีส้นคักละบาดนี้
เฒ่า
อีหยัง โอ้ย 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 มึงคักมึงแน่เนาะ บักขี้เหล้าเอ้ย
เข้าโคกนั่น
เป็นหยัง
ไผเกี่ยว
อีแม่
คือบ่บอกข่อย นาโคก
สิไปบอกมึงเฮ็ดหยังล่ะขี้เหล้า อีแม่นั่นก็เกี่ยวตัวนาราว มันจะสิขออนุญาตมึงก่อน มันจะสิเกี่ยวได้เดี๋ยวนี้
เกี่ยวคือบ่บอกข่อย บอกหยังนี่
สิไปบอกหัวมึงจังใด มื้อเขาเกี่ยวข้าวนี่มึงนอนกองดากตูดกูด เมาเอิ้นเท่าใดก็บ่ลุก มึงใส่ไผไปบอกมึง
เอ้า
มึงน่ะไปงานใดก็เมากองก้นจูดกูด กูสิจูดมึงเลยยีดอก ก็สิไหม้ดี
โอ้ย เพิ่นให้เงินอยู่บ่
ให้เงินอีหยัง ให้ค่าอีหยัง
เอา เพิ่นบ่แบ่งให้เลยบ่
สิไปแบ่งอีหยังนาลาว เขาสิไปแบ่งให้เจ้าเฮ็ดหยัง
เฒ่า บ่ผ่านแฮง ข่อยเป็นผู้หว่านเป็นผู้เฮ็ด สิบ่แบ่งให้บ่บาทเลยบ่
ไม่ เฮ็ดก็สิเป็นอีหยังก็นาลาวเนาะเฒ่าเอ้ย จะสิมาถามมาส่วนแบ่งอีหยัง
แม่นหมู่สูเถียงกันหยัง เว้ากันหยังก็เดียว
เรามาแล้ว ฮะ ถามแล้วเบิ่งติล่ะเจ้า
มึงเว้าอีหยังบักนี่
ห่วย
อีนี่ มึงเว้ากันหยัง
ห่วย จะถามมันติล่ะลูกเขยเจ้า ข่อยบ่ได้เว้าหยังเด้
ขายข้าวเป็นหยังคือบ่แบ่งให้ลูกเขย
เอาสิแบ่งเฮ็ดหยังล่ะ
แบ่งละเนาะ ลูกเขยก็เฮ็ดคือกัน
สิเอาไปหลายปานใดก็เงินนั่นจังสิอยากได้ส่วนแบ่ง สิเอาไปเฮ็ดหยังก็
ห่วย ข่อยก็สิไปหาซื้อแนวแก้แนวถอนข่อยเลยเนาะ
โอ้ บักอันนี้ มันคือสั่งให้เป็นเอาแท้
โอ้
ฮะ มึงเป็นจังใดก็กับเงินส่วนแบ่งนี่แหม
ห่วย ก็สิเอาตั๋วเงินเจ้าของเป็นผู้เฮ็ดเนาะ นาท่งก็เฮ็ด นาโคกก็เฮ็ด ก็สิบ่แบ่งให้ลูกให้เต้านี่บ่
โอ้ บักอันนี้ กูสิแบ่งให้มึงอีหยัง มันเต็มถุงกูอยู่พี้ล่ะ ให้ค่ารถเกี่ยวก็บ่พอ ข้าวนั่น เงินขายข้าวนั่นแหม
โอ้ย แล้วเบิ่งลูกเขยฉีดยาฆ่าหญ้าจะสิตายถิ่ม
โอ้ย จังซี่ติละ บัดฮอดยามมัน บัดฮอดยามอยากได้นั่น บู๊ย สรรพคุณนี่หลายคักเลยมึงนี่ แล้วเบิ่งบัดยามไปเฮ็ดนั่นน่ะ กูว่าแม่นสิได้หารถสุกมาสุกเอาคนไปเฮ็ดไปทำ ยามใดก็ได้
มันได้แม่ เมียนมันแม่
มึงอย่ามาเข้าข้างกูได้นาง กูสิจัดเอาให้มันหนักๆ เข้าไปอีกอยู่
เอามา เอามา เอามา
แล้วเบิ่งนอนกองก้นจุดกูดอยู่ยามใดกัน คันให้ไปเกี่ยวหญ้าก็บ่เอาฮอดหญ้ามา ยังสิมาอยากได้เงินอยากได้คำอยู่
เอามา เอามา เอามา
หนีเลย สิไปจังใดก็หนีซะ พุ้น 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 ไปหาเอาอยู่นำหมู่มึงพุ้น
เอามาเงินนั่น
อ่ะ มึงอย่ามาเว้าเซ้าซี้อยู่นี่หลาย
เอามา เอามา
มันบ่สมที่ได้อยากได้เงินเขาใด มึงสิไปทางใดก็ไปโลดนะ เดี๋ยวนี้แหม มันเป็นจังใดนำเงินนำคำกูนี่ มื้อใดก็ได้
นั่น มึงไปจังใดมึงบาด มึงไปจังใด
มึงสิไปคือบ่ไป เดี๋ยวนี้มันเหลียวหน้าพะวออยู่นี่บ่ เป็นตาซังคักแท้แหมลูกเขยนี่ ให้ไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้ย้อนจักแนว ไปหายามปลายามปูมาให้กินก็บ่ได้ย้อน ข้าเมาเซ็งแสะเซ็งแสะเซ็งแสะอยู่จังซี่ล่ะ ไปเกี่ยวหญ้ามื้อนี้ก็เอารถตากแดดไปพุ้น มึงสิเฮ็ดจังใดกับกูอีก อุ้ย